คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกตั้งแต่คลอดข้าพเจ้าทั้งหลายก็ต้องพึ่งพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้าหลายตั้งแต่ข้าพเจ้าหลายยังอยู่ในครรภ์มารดา ข้าพเจ้าหลายจะบอกเล่าพระนามของพระองค์แก่คนในชนชาติของข้าพเจ้าหลายและจะสรรเสริญพระองค์ท่ามกลางชุมนุมชนพระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าถึงคนโง่หากนิ่งเสียก็นับเป็นคนฉลาดเมื่อเขาหุบริมฝีปากของเขาก็นับว่าเขามีความคิด ขอบคุณพระเจ้าสำหรับถ้อยคำของพระองค์ที่ทรงสอนให้ข้าพเจ้าหลายได้เรียนรู้เพื่อให้ทุกๆคนระมัดระวังในการใช้คำพูดสำหรับการดำเนินชีวิตท่ามกลางสังคมในแต่ละวันพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้านับวันแรงจูงใจในการใช้ความคิดที่ส่งผลให้ข้าพเจ้าหลายต้องล้มลงในการทำความผิดบาปมีมากขึ้นทุกๆวันและเริ่มที่จะหันใจตนเองไปประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ทำบาปซ้อนบาปต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพเจ้าหลายมีใจที่สำนึกผิดจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงทำลายแรงจูงใจด้านเนื้อหนังภายในจิตใจและความคิดของข้าพเจ้าหลายให้หมดสิ้นไปด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าขอการเจิมด้วยไฟจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์หล่อหลอมเอาความคิดและคำสอนของพระองค์ให้เป็นหนึ่งเดียวกันกับชีวิตของข้าพเจ้าหลายเพื่อสามารถที่จะต่อต้านกับยุทธอุบายของพญามารโอข้าแต่พระเจ้าในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองประชากรของพระองค์ให้รอดพ้นจากสิ่งซึ่งชั่วร้ายทั้งพวงและขอให้ทุกๆคนได้รับการฟื้นฟูจิตวิญญาณผ่านพระคำของพระองค์เพื่อแต่ละคนนั้นจะได้มีใจที่กระตือรือร้นในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าร่วมกันตามพระประสงค์ของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน